ยัง
พยักหน้านะ
เออ เอาจะแนะนำอะไรบ้าง
แนะนำรถข้างใน
อ่าไป ไปเปิดรถดูค่ะ อ่าเอา อืม อืม
ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ
อืมเบาะนี้เป็นไง
เบาะนี้สามารถพับลงได้
แล้วก็เป็นเตียง
เป็นเตียง
ใหญ่กว่าเตียงหลัง
ใหญ่กว่าเตียงหลังค่ะเตียง
หันเบาะนี้กลับมาเบาะคนขับเนี่ยกลับมา ฮะนั่นแหละพอหันกลับมาเอานี้แทงแทงเข้าไปก็เป็นเตียงใหญ่กว่าเตียงหลังเอาแนะนำเตียงหลังดิ
เตียงหลังนะคะเป็นเตียงสองชั้นค่ะอีกถอดเท้าก่อน
อืม
ข้างบนจะเป็นเตียงสองชั้นนะคะ
ข้างบนคือเตียงปูน
เตียงปูนนะคะแล้วก็ปัน
อืมข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างก็จะเป็น พ่อค่ะ
อืม อ่าเปิดห้องน้ำดู
อ้าว
อืม อืม
ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ
อืมมีอะไรบ้างเครื่องทำน้ำอุ่น
มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะอยู่ด้านนี้แล้วก็ห้องน้ำ
อืม ชักโครก
สามารถเปิดได้ค่ะ
ชักโครกเป็นของเรือยอชต์ เป็นของเครื่องบิน
แล้วก็กดน้ำตรงนี้เลยนะคะ
อืม อ่าลองกดดูดิ อืม โอเคก็ประมาณนี้
ประมาณนี้
อืม เอามาดูหน้ารถดิ
ข้างในก็จะประมาณนี้เลย
อืมมองไม่เห็นอะผ้านี้บัง
ข้างบน ข้างบนเอาไว้ทำอะไร
อะไรนะ
ข้างบน
ข้างบนเป็นโซลาร์เซลล์ลูก หรือว่าไม่ก็เป็นเดี๋ยวพ่อไปใส่เต็นท์ไว้ข้างบนเต็นท์แบบเหมือนรถออฟโรดพ่อ เราก็ขึ้นไปนอนอ่ะ
ก็ประมาณนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
อืม อืม